สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้กะมาเสนอเมนูส้มตำคือเก่าจ้า มาพี่น้อง กินนำกัน ส้มตำ ตำอร่อย ข้าวเหนียว ถั่วพู เข้ากันคัก เป็นหยังคือกินแต่ตำบักหุ่งแท้วะติ แนวมักพี่น้อง คันบ่ได้กินก็บ่แล้ว มื้อนี้บ่ได้กินจักเทื่อ คันบ่ได้กินยามมื้อเที่ยงก็มากินยามมื้อแลง แต่บางมื้อก็บ่ได้กินดอก แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เข้ากันคัก มาพี่น้อง กับยอดผักบุ้งอ่อนๆ ฝนตก ยอดผักบุ้งแล้วก็กำลังป่ง นี่ใกล้หนานผักแม่พี่น้อง แล้วก็ได้กินฝุ่นกินปุ๋ยเนาะ อุ้ย งามคือกัน แต่ยอดงามๆ เอาออก แกงไทยก็มีเด้อพี่น้อง มะเขือหลาย กับข้าวเจ้านะ เดี๋ยวบ่มักข้าวเจ้า แล้วผักข่าก็มีพี่น้อง ข่าก็บ่ได้ต้ม เอามากินกับอันตำส้มก็สิเผ็ดเข้ากันปานหยัง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย บักหุ่งก็กรอบๆ ตะล่ะ ตำเอง แซ่บเอง ทอดหมู แซ่บอยู่ ขอบคุณนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ นี่ขออนุญาตกินต่อเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่